เสร็จแล้วใช่ไหม
ที่เป็นเสา
กำลังโหลดใช่ไหม
โอ้ให้แม่มาลูกใช่
อืม
เราจะ
เปิดพัดลมก่อนนะ
เราจะมาวัดกันที่ใครลูดดีที่สุด โอเคไหม
ต้องรูดเสานะรูดเสานะให้น้องเป็นเสา
โอเคนะ อ่ะ โอเคนะเอาเราเราจะเราจะเข้าทีละคนเข้าพร้อมกันไม่ได้เดี๋ยวน้องตกใจนะฮะ
มันถ้ารูดเสานี่นะมาเตย
ครับผม
เขาเรียกใครรู้ไหมเรียกสุภาพบุรุษ
ไม่เป็นไรเราต้องทำได้ทุกรูปแบบมันเป็นกติกาเป็นเกมเราไม่ซีเรียสนะ
อ่าอ่าได้ได้ได้
อ่ะนะดนตรีพร้อมหรือยังครับดนตรีพร้อมหรือยัง
อ่าท่านแรกเชิญท่านแรกมา
ขอแบบ อี ดี เอ็ม dance เลยนะฮะคนแรกใครเอ่ย
ทีละคนทีละคน อ่าท่านแรกเชิญเลยครับ
มา ขอเป็นสาวๆก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้เพลงเข้าอายุมาก เออ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยว ขอถามก่อนข้องใจมากเลย นี่รูดเสาหรือเป็นลมถามก่อน แหมเซมาเลยอ่ะเซมาเลยนะฮะ
รถทัวร์รถทัวร์
อันนี้รูดเสร็จยังฮะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
เสร็จยังเสร็จแล้วเหรอโอเค
ต่อไปท่านที่สองครับเชิญครับ
ท่านที่สองเชิญฮะเชิญ
ยายจะไปดูคนที่ชื่อเพนน่ะ
อ้าวดู
เอาโทรศัพท์อันไหนดีวะโทรศัพท์ยายก็ได้
ลีลา โอ้โหนี่เราตกลงไปแพ้ลงเต็มที่เลย
ก็ไม่รู้จบตอนไหนก็ช่างมัน
โอเคโอเค
แต่จะเอาวันนี้อ่านคอมเมนต์
โอ้โหมาแล้ว แหมไม่ห้ามเลยเอาใหญ่เลยไม่คุณเลย
อันนี้ไปเฝ้าเขาก่อนไปแล้วไปพิมพ์บอกเขา
คนแรกก็เหมือนเป็นลมคนที่สองเหมือนจะหืนกาม
เอาสุพีเป็นเปิดช่องสุพีสำรองก่อน
น้องนางยืนตัวตรง
ตาย
อ้าวคนที่สามครับเชิญครับ
เออ ชัดมากเลยกล้องอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสุภาพบุรุษคนสุดท้ายดีกว่าเนาะ
กล้องอันนี้ชัดเลย
สุดท้าย
เอาคนแรกก่อนคนแรกก่อน
แต่ตัวไม่สวยเลยแต่กล้องสีสีมันสวยดียายชอบ
ไม่ผมอยากดูลีลาคุณแม่มากเลยนะฮะ
อ้าวมาไปแก
อ่ะ
ดูช่องของยาย
สู้
เชิญฮะ
ก่อนนะดูว่าเป็นชื่อยายเปล่าเป็นชื่อสุพีสองเปล่า
โอ้ แม่กินไวอาก้ามา
วิงเวียนหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ตายแล้วโอ้ย
แม่กินไวอาก้ามาแน่เลย
ไม่รู้โดนตัวไหนมายาหม่องหรือยาอะไร
โอ้โหสุดยอดเลย
ลีลาดีมาก
หมดหรือยังหมดหรือยัง
อ่านะฮะยังยังยังอ่ะก็เหลือที่เด็ดแล้วนะฮะ
ต่อไปสุภาพบุรุษใช่ไหม
เดี๋ยว
อ่าเชิญ
เดี๋ยวแบบว่าหุ่นพอฟัดพอเหวี่ยงกันมากเลยนะฮะ โอเคนะ พี่พี่โอเคนะพี่พร้อมไหมพร้อมนะ คือมันเป็นการแสดงแล้วมันเป็นเกมกีฬาของเรานะเราจะไม่คิดอะไรทั้งนั้นใช่ไหมเราไม่คิดอะไร เออจริงหรือเปล่า ต้องอ๋อจะเปิดเผยท่าแท้เลยเหรอ อาจจะเปิดไม่เปิดเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพลงมา เชิญ
โอ้ยยุง
อ้าว
เฮ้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 